เคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเราเอาระบบเทรดสุดล้ำไปโยนลงในสนามที่โหดหินที่สุด อย่างตลาดขาลงเนี่ยมันจะรอดไหม วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังเรื่องจริงเลย ของเทรดเดอร์สาย Quant คนหนึ่งที่ต้องเอาระบบของตัวเองไปสู้กับวิกฤตตลาดในปี สองพันยี่สิบสอง เราจะมาตามติดการเดินทางของเขากันเลยครับ เพื่อหาคำตอบของคำถามที่ว่า ระบบเทรดแบบไหนกันแน่ ที่จะทำกำไรได้ แม้ในวันที่ตลาดพัง เรื่องราวนี้มาจากเทรดเดอร์ใน hedge fund ที่เอาโมเดลของตัวเองไปเจอกับบททดสอบที่ต้องบอกว่าหนักหนาสาหัสที่สุดเลยก็ว่าได้ โอเคครับ เราจะมาดูกันตั้งแต่ การเทรดในตลาดขาลงมันเป็นยังไง การต่อสู้ระหว่างคนกับเครื่องจักร แล้วก็ไปดูการประชันกันของโมเดล การทดสอบในสนามจริง พลังของกลยุทธ์ที่เรียกว่า Pairs Trading และสุดท้าย ความได้เปรียบในวันนี้จะยังอยู่ถึงวันพรุ่งนี้ไหม ไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มขึ้นช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ครับ คือต้องบอกว่าช่วงนั้นตลาดมันตึงเครียดสุดๆ เลยนะ แล้วความกดดันมหาศาลนี่แหละ ที่ทำให้มันกลายเป็นเหมือนห้องทดลองชั้นเยี่ยมเลยสำหรับการเอาโมเดลเทรดมาพิสูจน์กัน จุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งนี้ คือการยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อนครับ ว่าจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดในการเทรด ก็คือตัวเราเองนี่แหละ หรือถ้าจะให้พูดให้ถูกก็คืออารมณ์ของมนุษย์ หรือที่เขาเรียกกันว่า human error ทีนี้พอมาดูสไลด์นี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ มันคือการสู้กันระหว่างสองขั้วเลยครับ คืออารมณ์ของมนุษย์ที่มันแบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง กับตรรกะเป๊ะๆของเครื่องจักร คือเทรดเดอร์เขาเห็นเลยว่าไอ้ความโลภกับความกลัวนี่แหละ คือตัวการที่ทำให้ผลงานมันไม่สม่ำเสมอแหละ เป้าหมายของระบบ Quant ก็เลยชัดเจนมากครับ คือต้องสร้างระบบที่มีกฎเกณฑ์ชัดเจน เป๊ะๆ เพื่อตัดเรื่องอารมณ์ออกไปให้หมด และเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ให้ได้ เทรดเดอร์คนนี้เลยจัดเหมือนเป็นการประลองขึ้นมาเลยครับ เพื่อหาให้เจอว่าอะไรคือพื้นฐานที่ดีที่สุดที่น่าเชื่อถือที่สุด ในการสร้างโมเดลเทรดขึ้นมาสักตัว การทดสอบนี่ก็ตรงไปตรงมามากครับ คือจับโมเดล สอง ตัวมาสู้กันเลย ตัวแรกเนี่ยสร้างจากประสบการณ์และสัญชาตญาณที่สั่งสมมานานของเทรดเดอร์ล้วนๆเลย แต่อีกตัวหนึ่งนี่ตรงกันข้ามเลยครับ สร้างจากคณิตศาสตร์เพียวๆ ไม่มีอย่างอื่นปน จากนั้นก็จับทั้งคู่ไปทำ backtest ดูสิว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน แล้วผลที่ออกมา โอ้โห ชัดเจนมากครับ โมเดลที่มาจากคณิตศาสตร์เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าแบบทิ้งห่างเลย นี่แหละครับคือข้อพิสูจน์ด่านแรกเลยที่บอกว่า เฮ้ย การใช้ตรรกะแบบไร้อารมณ์เนี่ย มันคือทางที่ใช่จริง ๆ เอาละครับ ทีนี้มาถึงไฮไลท์ของเรื่องกันแล้ว พอได้คณิตศาสตร์มาเป็นแกนหลักแล้วเนี่ย เขาก็สร้างโมเดลที่ advance ขึ้นมาอีก สอง ตัว แล้วก็ส่งพวกมันลงไปลุยในสนามรบจริงของตลาดทุนเลย นี่คือคู่ชิงของเราครับ โมเดลแรกเนี่ยคือโมเดลที่เทรดสินทรัพย์ตัวเดียวเลย แล้วก็เดิมพันกับทิศทางตลาดตรงๆ หรือที่เรียกว่า directional trading แต่อีกตัวนี่สิครับ ซับซ้อนกว่าเยอะ มันคือโมเดล pair trading ที่ใช้กลยุทธ์ long short คือไม่ได้แทงว่าตลาดจะขึ้นหรือลงนะ แต่เดิมพันกับความสัมพันธ์ ระหว่างหุ้น สอง ตัวแทน ซึ่งมันก็คือการป้องกันความเสี่ยงหรือ hedge position นั่นเองครับ แล้วต้องย้ำนะครับว่า การทดสอบนี้ไม่ใช่แค่ทดสอบในกระดาษนะ แต่มันคือการเทรดจริง เงินจริง เป็นเวลา หก เดือนเต็มๆ ตั้งแต่เดือนมกราถึงมิถุนาปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งถ้าใครจำได้เนี่ย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ตลาดท้าทายและผันผวนแบบโห รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้ แล้วแล้วหลังจากผ่านไป หก เดือนที่ตลาดปั่นป่วนสุดๆ คิดว่าโมเดลไหนครับ ที่ไม่ใช่แค่รอดชีวิตมาได้ แต่ยังเติบโตสวนตลาดขึ้นมาได้อย่างสวยงาม อ่า แต่ก่อนจะไปดูผลลัพธ์ เรามาทำความเข้าใจคำว่า pair trading กันอีกนิดนึงก่อน กลยุทธ์นี้เนี่ยเขาไม่ได้พนันว่าตลาดจะขึ้นหรือลงนะครับ แต่เขาเดิมพันกับความสัมพันธ์ระหว่างของสองสิ่ง พูดง่ายๆคือ จับคู่สินทรัพย์ที่คล้ายกัน แล้วก็ long ตัวที่คิดว่าจะไปได้ดีกว่า พร้อมกับ short อีกตัวไปพร้อมกันเลย เพื่อป้องกันความเสี่ยงนั่นเองครับ ดูจากตารางนี้ก็คือ จบเลยครับ ข้อมูลมันฟ้องทุกอย่าง โมเดล Pair Trading เนี่ยชนะขาดในทุกมิติเลยจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็น Sharpe Ratio ที่สูงกว่าเยอะ แปลว่าผลตอบแทนเมื่อเทียบกับความเสี่ยงมันดีกว่าเห็นเห็น Max Drawdown หรือการขาดทุนสูงสุดเนี่ยก็น้อยกว่ามาก และที่สำคัญที่สุด CAGR หรือผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีเป็นบวกครับ ในขณะที่อีกโมเดลหนึ่งติดลบไปเลย นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องเลย คือไอ้ธรรมชาติของการป้องกันความเสี่ยงของ pair trading เนี่ย มันทำให้ระบบสามารถทำเงินได้ แม้ว่าตลาดโดยรวมจะกำลังพังพินาศอยู่ก็ตาม มันสามารถลากพอร์ตกลับขึ้นมาเป็นบวกได้ สวนกระแสตลาดขาลงแบบไม่น่าเชื่อเลยจริง ๆ ชัยชนะครั้งนี้มันนำเราไปสู่บทเรียนสุดท้ายครับ และอาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ จากการทดลองทั้งหมดนี้ แต่ชัยชนะครั้งนี้มันก็มาพร้อมกับคำเตือนข้อใหญ่ ๆ เลยครับว่า ในโลกของการเงิน ไม่มีอะไรที่ได้เปรียบไปตลอดกาล เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีกลยุทธ์ที่มัน work ขึ้นมา ไม่นานหรอกครับ เดี๋ยวก็มีคนแห่มาใช้ตามกันเต็มไปหมด จนสุดท้ายความได้เปรียบนั้นมันก็จะค่อยๆ หายไปเอง เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อครับว่า ในโลกที่ความได้เปรียบทุกอย่างมันเป็นแค่เรื่องชั่วคราว แล้วอนาคตของการเทรดมันจะมีหน้าตาเป็นยังไง นี่แหละครับที่มันบอกเราว่า เราหยุดนิ่งไม่ได้เลย ต้องสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ตลอดเวลา เพราะในเกมนี้สิ่งที่ทำให้เราชนะในวันนี้ พรุ่งนี้มันอาจจะกลายเป็นแค่ เรื่องธรรมดาธรรมดาที่ใครๆก็ทำกัน